กับบรรยากาศบรรยากาศร้านค้า บรรยากาศร้านค้า ที่มาจัดแสดงวัด พระธาตุพนม กับผู้คน
ไม่เป็นอุปสรรคอะไรมันก็ลำบาก
ผู้คนเยอะแยะ
ครับปวดที่ไม่รู้ได้ ต้นขาก็
ครับร้านค้าคน
เข่าไปเลยทีเดียว
เออมีวิธีมีวิธี
เขาบอกอาการปวดหัวเข่าครับเป็นคู่กับความชรา
ครับ
บางคนครับ
กับบรรยากาศ
ปวดหัวเข่ามากๆเวลานั่งบนเก้าอี้ครับนั่งกับพื้นเวลาลุกขึ้นมาเนี่ยแทบจะลุกขึ้นไม่ได้
วัดพระธาตุพนม
เพราะอาการปวดหัวเข่ามันกำเริบ
ครับ
จะก้าวขาซ้ายก็ปวดครับก้าวขาขวามันก็ทรมาน มันน่าสงสารครับสำหรับผู้สูงอายุและผู้ที่มีอาการปวดหัวเข่า
ครับ เยอะครับเต็มสุดหูสุดตา
อย่าไปปล่อย
ครับหลังจากที่ชม พิพิธภัณฑ์แล้ว หิวข้าวหาแนวกินข้าวครับหาหมองกินข้าวแล้วบ้านนี้ ครับ ไก่หยอกไก่ย่างโอ้ยหลายครับย่างบ่ทั่วดอก ว่าร้อยแปด ครับ ไก่ย่างปลานิ่น ครับหลายแนวอย่างแนวกิน เออมาบอกบ่หวาน เออกระเพาะปลา เนี่ย เอาอยู่บ่ กินยังเออเอาที่ไหนนี่ เอาปลามา ราคาบ่ต้องถามนะครับ ยามเทศกาลแนวนี้ ย่างไปใส่ล่ะ กินแม่นี่ กินยังก็กินตัว